วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันเป็นวันศุกร์นะคะ ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ เสื้อสีน้ำเงินเป็นป้ายบาสโรบนะคะ เป็นลำนะคะ วรดาต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะคะ หลายวันที่วรดาไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่เพราะว่ายุ่งยากกับไปทำอ่า อ่ารั้วล้อมบ้านนะคะ ไปดูกับช่างก็เลยลงคลิปไปก็นิดหน่อยนะคะ แต่วันนี้เราได้สินค้ามาใหม่ สินค้าสวยๆทุกอย่างที่เราเคยมีที่เรานำเสนอให้ท่านเรื่อยๆของมาเรื่อยๆเราก็มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในราคามิตรภาพเหมือนเดิม วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าสวยๆเพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอและคืนกำไรให้แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเป็นกระโปรง หัวยืดหรือเอวสม็อกนะคะ วันนี้สวยมาใหม่ล่าสุดเพิ่งตัดมานะคะ จากตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเราไม่ขายเราขายเพียงตัวละเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องทุกตัวสวยงามเลยนะคะวรดาขอยกตัวแรกนะคะ ตัวแรกตัวนี้นะคะ เป็นเอวสม็อกแต่เรียกว่าห้าส่วนนะคะ อันนี้วรดาก็ยกนำเสนอให้พ่อแม่พิเศษเลยนะคะ ตัวนี้เป็นห้าส่วนนะคะนำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ตัวละเก้าร้อยบาท หากท่านอยากได้ห้าส่วนคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือห้าส่วนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ number หนึ่งนะคะเก้าร้อยบาทนะคะ จากตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทไม่ขายเราขายเพียงเก้าร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจ แคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเพียงเก้าร้อยบาทนะคะ number หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายจ้า แล้วก็ต่อมาเป็นตัวที่สองอันนี้เพิ่งมานะคะ ช่างตัดมาส่งนะคะ สวยงามนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่เกรด เอ เลยนะคะ ผ้านิ่มสี่ตะกอนะคะ จากตัวละ หนึ่งพัน เราไม่ขายนะคะ เราขายเพียงเก้าร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย เรานำเสนอเลยนะคะเก้าร้อยบาท อันนี้คือกระโปรงห้าส่วนเอวสม็อกนะคะ number สองผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number สามนะคะ สวยค่ะ เป็นผ้าคามเหมือนกันนะคะ คามแท้ของสกลนครสวยงามแท้แน่นอนนะคะ เอวสม็อกนะคะ เอวสม็อกด้านหลังนะคะ สวยใส่สบาย ถ้าอย่างวรดาใส่พอดีเลยนะคะ เพราะว่าคนเตี้ยนะคะ ใส่สบาย เรานำเสนอเพียงตัวละเก้าร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ เพียงเก้าร้อยบาทเท่านั้น วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะนำเสนอให้ท่านเลยเก้าร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจแคปนะคะ แคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ จากเบอร์โทรที่วรดาลอยไว้ด้านบนนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะนำเสนอในราคามิตรภาพเพียงเก้าร้อยบาทนะคะ number สามค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เคยมานะคะ เคยมารอบที่แล้วนะคะ แต่วรดาก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ลายเอสลายพระราชทานนะคะ จากตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเราไม่ขายเราก็นำเสนอในราคามิตรภาพเพียง เก้าร้อย บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ number สี่ เก้าร้อย บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้ามีจริงพร้อมขายหากท่านสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ เก้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า นำเสนอเลยนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ เก้าร้อย บาทจ้า ต่อมาอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นงานตกแต่งนะคะ อันนี้เอวสม็อกเหมือนกันนะคะ เป็นกิจทวิตนะคะ สวยปกติตัวนี้ก็ขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ มีงานแต่งตีนจกสวยงาม ลายหมี่เสียบนะคะ สวยแท้แน่นอน แล้วก็เสนอให้ท่านเพียง เก้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้ามีแท้แน่นอนนะคะ สินค้ามีโอเคนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าเรามีแท้แน่นอน พร้อมที่จะแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เพียง เก้าร้อย บาทนะคะ ขอยกเป็น number ห้าค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย เก้าร้อย บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ number ห้าจ้า เก้าร้อย บาทนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ ต่อมาก็เป็นตัวนี้นะคะ สวยนะคะ อันนี้ลายนะคะ ลาย ดอกพิกุลเล็กนะคะ สวยงามแท้แน่นอน ราคาตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เราไม่ขายขายเพียง เก้าร้อย บาทเช่นกันนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ เพียง เก้าร้อย บาท สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายขอยกให้ท่านเป็น number หกนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยเพียง เก้าร้อย บาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แคปหน้าจอนะคะ หรือโทรหาวรดาผ้าครามได้นะคะ วรดาก็จะถ่ายรูปให้ท่านดูอีกครั้ง หรือท่านสนใจสินค้าทักไลน์มาก็ขอให้พูดคุยกันชัดเจน แล้ววรดาก็จะดูสินค้าให้นะคะ เวลาของเราเปิดร้านหกโมงนะคะหกโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะคะ ถึงเที่ยงนะคะ ท่านสามารถติดต่อกับเราได้นะคะ ต่อมาผืนนี้ก็สวยลายดอกพิกุลนะคะ ลายดอกพิกุลด้านบนนะคะ ลายเชิงอีกคนละลายนะคะ สวยค่ะ จากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เราไม่ขาย เราขายเพียง เก้าร้อย บาทเช่นกันนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number เจ็ดนะคะ สินค้าของเรามีจริงแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย เพียง เก้าร้อย บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ วันนี้เราคืนกำไรให้แม่ เอฟ ซี คืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ สวยสุดซึ้งนางสาวไทยนะคะ เก้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า Number เจ็ดผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number แปดนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number แปดนะคะ เอว smock เหมือนกันนะคะ สวยนะคะ ลายนะคะ ลายขามลายหมี่นะคะหมี่ใหญ่นะคะ สวยนะคะ จากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็โปรนะคะ เพียง เก้าร้อย บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพเพียง เก้าร้อย บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย หากท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงตรงหน้าปกนะคะ สินค้าเรามีจริงตรงหน้าปกพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงตรงหน้าปกนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สวยสุดซึ้งนางสาวไทยนะคะ ตัวละ เก้าร้อย บาทนะคะ สินค้ามีจริงแท้แน่นอนนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ และเราก็จะมีตัวนี้นะคะ มานำเสนอโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ อันนี้เป็นเอวสามสิบนะคะ ต่อรูดสะโพกนะคะ เป็นผ้าดักแด้อย่างดีเลยนะคะ จากตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เราโปรให้นะคะ ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์นะคะ อันนี้มีอยู่หลายตัวนะคะ แต่วรดาไม่ได้ยกนำเสนอ หากท่านสนใจท่านต้องการท่าน add ไลน์แล้วก็ถามวรดาได้นะคะ มีเอวเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เอวสามสิบนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ number เก้านะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยหรือทักทายได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สวยสุดซึ้งนางสาวไทยเช่นกันนะคะ สวยจริงๆนะคะ ปกติเราขายอยู่ พันสี่ร้อย เราโปรให้พ่อแม่เพียง หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ มีหลายแบบหลายเอวนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนจ้า เรียกว่าเป็นเอวสม็อกนะคะ แบบนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจ ท่านใดอยากได้ต้องการก็แคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยในราคามิตรภาพนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้นำสินค้าดีๆงามๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ท่านอยากได้อะไรก็ add ไลน์นะคะ หรือโทรหาวรดาศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสองนะคะ ร้านวรดาผ้าคามอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ อยู่ในตลาดสมเกียรตินะคะ หากท่านต้องการสินค้า ก็มาได้นะคะ หรือท่านไม่มาอยู่ไกลท่านก็โทรมาวรดาส่งให้ แล้วก็สินค้าด้านนี้มีครบทุกผืนนะคะ พร้อมขายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้ามีจริงพร้อมขายและสวยทุกผืนนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ในคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอบพระคุณทุกคนที่เมตตา ขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตา อย่าลืมนะคะ ดูโฆษณา และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องวรดาผ้าคามนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ